สวัสดีค่ะเรามาเที่ยวบ้านเขาวง
ไปเที่ยวไหนคะ
เขาวง
<laughs> ไปเขาวงกตเหรอคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องปลายฟ้ามาเที่ยวที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มาชมต้นคริสต์มาสค่ะ เอา <laughs> ถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวพี่จะถ่าย
พี่เขาหัวร้อน พี่เขาหัวร้อน
จ้า ค่ะ น้องปลายฟ้าพาชมต้นคริสต์มาสนะคะ จับข้างล่างก็ได้ลูก ไหนดิปลายฟ้า ฟ้าจ๋า ไม่เห็นหน้าเลย จับอย่างนี้สิ ค่ะ ค่ะมานี่ลูก ฟ้า ค่ะ อันนี้กล่องของขวัญอ๋อนี่นั่งเลยลูก นั่งไหม สวยงามมากเลยค่ะน้องๆ นี่ค่ะ แม่จ๋าไปไหนแล้ว นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็สวยๆ เดี๋ยวก่อนให้พี่ขึ้นก่อนค่ะ จะขึ้นไปนั่งใช่ไหม สวยงามมากเลยค่ะ ฟ้า ฟ้าจ๋า จะขึ้นไปนะ นี่มานั่งตรงนี้ก่อนเร็ว นั่งนี่เร็ว นี่นั่งเก้าอี้สวยๆกันเร็ว โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ นั่งดีๆเดี๋ยวลูก นั่งดีๆค่ะ เก้าอี้สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะกับลูก บ๊ายบาย